ตอนนั้นยังไม่มีข่าวว่าผมจะลงยังไม่มีใครที่จะมาสกัดนะครับคนเขาก็เลือกผมนะครับผมก็เป็นคะแนนอันดับหนึ่งของจังหวัดในกลุ่มสายอาชีพเลยทั้งระดับอำเภอระดับจังหวัดนะครับแล้วพอตอนหลังเนี่ย
ค่ะ
พอผ่านจังหวัดแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยข่าวเริ่มออกแล้วว่าทนายตั้มลงสวผ่านระดับจังหวัดไปสู่ระดับประเทศนะครับตอนนั้นเนี่ยคนก็เริ่มรู้แล้วนักข่าวมาสัมภาษณ์กันนะผมก็ยังคิดว่าเอ๊ะก็น่าจะผ่านไปได้นะครับเพราะคนรู้จักเราเยอะแต่ปรากฏว่า มันมีการประชุมกันก่อนอาจารย์ก่อนจะวันเลือกตั้งอะครับเขาเอาตัวของผู้สมัครที่เป็นจัดตั้งทุกคนนะครับไปที่โรงแรมที่จังหวัดอยุธยาประมาณ3โรงแรมนะครับแล้วก็เก็บโทรศัพท์มือถือทุกคนแล้วก็บอกทุกคนแจกเสื้อเหลืองนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยใส่เสื้อมาใน
ค่ะ
วันที่มีการ ลงคะแนนเลือกนะครับแล้วก็มีการบอกด้วยว่าต้องสกัดทนายตั้มนะครับเพราะว่าทนายตั้มเนี่ย
อุ้ย
สั่งไม่ได้ก็พูดแบบนี้
ไม่ใช่แล้วใครมาสั่งแบบนี้ใครคือคนสั่ง
ก็เป็นนักการเมืองอะครับนักการเมืองที่เขาจัดตั้งกันมาคือหลายๆจังหวัดเขาจะไปรวมที่อยุธยาหมดเลยวันที่ 25นะครับ
ค่ะ อ๋อเขาพูดด้วยเหรอว่าสั่งไม่ได้
เขาบอกว่าทนายตั้มสั่งไม่ได้ต้องไม่ให้เป็นสวนะครับ
โอ้โหแล้วเด้นขอประทานโทษในวันที่คุณไปใส่เสื้อเหลืองวันนั้นมีใครกล้าพูดกล้าคุยกับคุณไหมคะว้าวตั้มเลยหนีกันหมดแม่
คืออย่างนี้อาจารย์ตอนแรกกับผมอะก็เห็นคนใส่เสื้อสีเหลืองมาเยอะผมก็ยังไม่ได้อะไรก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นพวกจัดตั้ง
ค่ะ อ๋อ
แต่พอเรามาเปิดโปรไฟล์ดูในใบสว3อะครับ
ค่ะ
พวกใส่เสื้อสีเหลืองนะครับอาจารย์ส่วนมากจะโปรไฟล์ไม่ตรงปกหรือบางคนเนี่ยก็ไม่เขียนโปรไฟล์อะไรเลยแต่ว่ามาสู่ระดับประเทศได้ยังไง
อ๋อ
นะครับเราก็เลยสังเกตเราก็เลยบอกเพื่อนสงสัยพวกเสื้อเหลืองเนี่ยพวกแก๊งมินเนี่ยนผมเรียกอย่างนี้นะครับเพราะชุดเหลืองกันหมดเลย
ค่ะ
นะพวกนี้น่าจะเป็นพวกจัดตั้ง
และมินเนี่ยนสีน้ำเงินมันคือ พรรคอะไรหรือยังไงคะ
ก็ต้องบอกก่อนครับว่าที่ผมเรียกว่าแก๊งมินเนี่ยนเนี่ยเพราะว่าพวกนี้ใส่แต่งตัวชุดเหลืองกันหมด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ พอจะทราบแหละคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องจัดตั้งสวเนี่ยไม่ใช่พรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรค
ค่ะ
ประชาธิปัตย์อะไรพวกนี้แต่เป็นพรรคที่มีเงินเยอะอย่างที่อาจารย์บอกครับสีน้ำเงิน
อืมอืมอืม
<laughs> ใช่ครับส่วนพรรคสีส้มเนี่ยเขาก็รณรงค์ให้คนไปเลือกแต่ไม่ได้ทำเป็นระบบแบบ พรรคสีน้ำเงินพรรคสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะแบบให้ค่าจ้างเลยต้องลงตามบล็อกบล็อกบล็อกเขาแบบนี้
โอ้ยตั้มพูดขนาดนี้มันดูน่ากลัวไปไหมให้ค่าจ้างบล็อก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 
ใช่ครับคือเขาได้เงินครับอาจารย์
เหรอ
มันมีคนที่ถูกจัดตั้งคนหนึ่งอะครับเขามาสารภาพกับผมเขาก็บอกว่าเขาอยากเลือกผมแต่ว่าเขาต้องเลือกตามบล็อกที่เขาให้มาตามโพยนะครับแล้วผมก็ได้เขาถามเขาว่าเขาได้ค่าจ้างยังไงเขาบอกอย่างแรกเนี่ยค่าสมัคร 2,500 ค่าถ่ายรูปค่าใบรับรองแพทย์อีกประมาณ600รวมกับ 2,500 เนี่ยก็เป็น 3,000 กว่าบาททางคนจัดตั้งเขาจะจ่ายให้นะครับแล้ววันที่มาเลือกรอบอำเภอได้ 10,000 ได้ก่อน 5,000 นะครับแล้วถ้าเกิดว่า เขียนไปตามที่เขาบอกไม่มีผิดพลาดเลยเนี่ยหลังเสร็จงานได้อีก 5,000 แล้ว3ระดับอะครับระดับจังหวัดเขาจะได้เงินเพิ่มขึ้นระดับประเทศเขาค่าตัวก็เพิ่มเป็นแสนเลย
เรียนถามหน่อยสิคะการที่เขามีมติแบบนี้แล้วก็เหมือนประมาณว่าแขวนบิ๊กโจ๊กเอาไว้แบบนี้คือมันมีการหักหน้าหักเดียวอะไรกันหรือเปล่า
มันมีการหักดิวครับอาจารย์
นั่นน่ะฉันสนใจตรงนี้แหละ
คือตามดิวจริงๆแล้วนะครับบิ๊กต่อได้กลับเข้ามาบิ๊กต่อจะต้องเซ็นให้บิ๊กโจ๊กกลับเข้ามานะครับแต่ปรากฏว่าเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับจนตอนนี้เข้ามาตั้งหลายวันแล้วแต่ก็ยังไม่มีการจะทำยังไงก็ได้ให้บิ๊กโจ๊กกลับมา
ทำไมไม่เซ็นนะ
ผมว่าเขา
เขาดีลกันมาว่าให้กลับด้วยกันเหรอ
ก็ต้องกลับด้วยกันครับเท่าที่ผมทราบมานะครับแล้วถ้าเกิดวันไหนบิ๊กต่อเกิดลาออกนะผมบอกเลยนะครับบิ๊กโจ๊กจะยิ่งกลับยากเลย
อ๋อนี่ก็คือเหตุผลเหรอ
ใช่ครับอาจารย์
แล้วทำไมเขาต้องทำกันขนาดนี้เลยล่ะ
คือต้องบอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาเหลืออายุราชการเนี่ยเหลืออีกนานมากครับอาจารย์
เหรอคะ
เหลืออีก 6-7 ปีอะครับทีนี้เนี่ยเขาก็เลย
แต่
เหมือนกับว่าถ้าเกิดกลับมาตอนนี้ครับก็เดี๋ยวเป็นผบ.ตร.นานก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้มาช้าๆหน่อย
หักดีลกันแบบนี้ใครโดนหลอกคะเนี่ยใคร
บิ๊กโจ๊กไงครับ บิ๊กโจ๊กโดนฝ่ายการเมืองหลอกนะครับผมจะบอกอาจารย์ให้ว่าไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะครับ เขาโดนซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดนมาหลายรอบแล้วไอ้รอบที่เขาถูกออกให้ออกไว้ก่อนเนี่ย ก็โดนหลอกเหมือนกันนะครับ
ขอประทานโทษและคนอย่างบิ๊กโจ๊กยังไม่ฉลาดพอแต่มันยังถูกหลอกล่ะคะ
เขาจะทำอะไรได้ครับเขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเขามีคนที่มีอำนาจสูงกว่าก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วนายกรัฐมนตรีเนี่ย คือเอาง่ายๆนะครับเขาไม่ได้เห็นความสำคัญของบิ๊กโจ๊กมากหรอกเพราะว่าเขามีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องทักษิณไม่ว่าจะเป็นน้องสาวทักษิณนะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีดีลมันต้องมีการต่อรองไม่ว่าจะต่อรองกับทางพี่ชายบิ๊กต่อนะครับในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้กลับมาหรือว่าจะให้เรื่องคดีของตัวเองนะครับ มัน แล้วอย่างนายกเศรษฐาเนี่ยเขาเป็นคนของทักษิณอยู่แล้วนะครับอย่างบิ๊กโจ๊กของเขาก็เข้าใจนะครับว่าก็เป็นลูกน้องที่ว่าใช้งานได้แล้วก็ เวลาสั่งงานอะไรไปคือทำได้หมด
เหตุผลที่ท่านต่อต้องกลับมาตอนเนี้ยก็แค่มาทำงานสำคัญชิ้นหนึ่งเสร็จแล้วก็อาจจะลาออกไปอันนี้ถือว่าเป็นดีลเป็นอะไรไหมคะ
จริงๆแล้วพลเอกต่อศักดิ์ครับเขาไม่จริงๆเขาไม่ควรมีหน้าที่จะกลับมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วแหละ
อุ้ยตั้มพูดอะไรสักขนาดนี้
นะครับ <laughs> แต่ว่าทีนี้อาจารย์อย่างที่อาจารย์ทราบแหละครับว่ามันมีดีลอยู่ที่ว่าเขาจะต้องมาทำหน้าที่นี้ตัวเองในเดือนนี้
ค่ะ
นะครับพอเดือนกรกฎาคมจบเนี่ยนะเดือนสิงหาเนี่ยเขาก็คงไม่มีหน้าที่จะทำงานอยู่ต่อไปแล้วแหละนะครับเพราะว่าอาจารย์ประชาชนทุกคนรู้กันหมดว่า ว่าเขาถูกผมดำเนินคดีในเรื่องของการฟอกเงินถึงแม้จะไม่แจ้งข้อหาแต่ก็เป็นลูกน้องทั้งนั้นเนี่ยใครจะไปกล้าแจ้งข้อหาผบ.ตร.ล่ะครับแต่ว่าเส้นเงินเนี่ยมันชัดเจนเส้นเงินเนี่ยมันผ่านเข้าไปเข้ารีสอร์ทของครอบครัวนะครับเข้าบ้านที่มีการทำเป็นร้อยล้านที่ปากช่องนะครับแล้วก็เข้าเมียเป็นเงินเดือนเดือนอยู่แสนกว่าบาทนะบิ๊กต่อจะบอกว่าตัวเองไม่รู้เขาโอนให้เมียเองโอน ทำรีสอร์ทให้ของตัวเองเองเหรออย่างนี้มันผมว่าไม่มีใครก็เชื่อหรอกครับ
คุณตั้มวิเคราะห์ให้เดียนฟังหน่อยสิคะ
คือต้องบอกว่าคนที่เกิดมาพร้อมแต้มบุญดีกว่าครับก็คือบิ๊กต่อคือเขาไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องใช้สมองไม่ต้องใช้ฝีมือไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่ว่าก็มีคนที่พร้อมที่จะจับเขาไปในตำแหน่งที่สูงๆแล้วมีคนที่จะโอบอุ้มเขา นะครับแต่อย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าคนที่จะต้องต่อสู้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องใช้ฝีมือตัวเองในการขึ้นมาถึงระดับนี้เพราะว่าเขาก็ไม่มีพี่ไม่มีพ่ออะไรที่เป็นยศใหญ่ๆที่จะมาฝากเขาได้เขารู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเข้าไปคุยเข้าไปนำเสนอผลงานอะไรนะครับอย่างบิ๊กต่ายเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นคนที่โชคดี นะครับเพราะว่า แคนดิเดตมีอยู่แค่ไม่กี่คนนะครับทีนี้เนี่ยพอบิ๊กโจ๊กออกไปเขาก็ได้เป็นแคนดิเดตเพราะว่าอีกคนหนึ่งที่เป็นรองผบ.ตร.ครับอย่างธนาชูวงศ์เนี่ยคนนี้เขาก็ไม่เป็นที่ไว้วางใจของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับบิ๊กต่ายเนี่ยเขาก็อยู่เงียบๆมาตลอดเขาจนเขาได้เป็นรักษาการแต่พอบิ๊กต่อกลับมาเขาก็ต้องกลับไปเป็นรองนะครับมันก็เหมือนเป็นเกมแห่งอำนาจอะจะบอกว่ามีแค่2ฝ่ายผมไม่เชื่อครับอาจารย์มันมีมากกว่า2ฝ่ายแน่นอนเพราะทุกคนอยากมีอำนาจหมดครับ
เฮ้ยลองดูสิทำไมคดีบิ๊กโจ๊ก ทำกันเร็วๆตอนนี้ยังไม่เห็นความคืบหน้าของคดีที่คุณไปกล่าวหาบิ๊กต่อเลยสักนิดหนึ่งว่าทำไมบิ๊กโจ๊กจ๊อบปิดเร็วจัง
สองมาตรฐาน ตำรวจนครบาลเหมือนกันนะครับคดีมาจากเว็บ BNK ที่จ่ายส่วยให้กับ ผู้มีอำนาจที่เป็นตำรวจสองฝั่งนะครับ BNK เนี่ยจ่ายเงินพิมพ์วิไลนะครับจ่ายเงินให้กับทางสายบิ๊กต่อทางซ้ายจ่ายเงินให้กับสายบิ๊กโจ๊กทางขวาแต่ตำรวจมองไม่เห็นทางซ้ายเลยครับล่อแต่บิ๊กโจ๊กออกหมายจับทำอะไรก็แล้วแต่ให้ออกจากราชการนะทำทุกวิถีทางแต่ทางสายบิ๊กต่อเนี่ย รอพยานหลักฐานรอทนายตั้มเอาเอกสารมาให้
เขาอาจจะไม่ได้ให้ไหมล่ะไปกล่าวหาเขาทางบิ๊กต่อเขาไม่รับมั้งคะ
คือผมมาให้หลักฐานทุกอย่างคือปกติ
หลักฐานเท็จไหมคะระวังตัวเองนะคะจะเข้าปิ้ง
ถ้าเกิดเท็จก็ดำเนินคดีผมมาเลยนะผมก็ท้าเลยครับเพราะผมมั่นใจว่าหลักฐานผมทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงถ้ามันเป็นเรื่องเท็จนะอาจารย์ป่านนี้นะบิ๊กต่อนะออกมาแถลงสวนผมแล้วทุกวันนี้กล้าออกมาพูดเหรอว่าเมียไม่ได้รับเงินจากไอ้บัญชีม้าที่รับเงินจากสวยมา
ดังนั้นเรียนถามนะทำไมเกิดความล่าช้าคุณจะว่าแค่คำว่าสองมาตรฐานเท่านั้นเหรอคะ
สองมาตรฐานแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าบิ๊กต่อเนี่ยเขามีแต้มบุญสูง
ค่ะ
เวลาใครจะทำอะไรเนี่ยเขากลัวเขาดูลมดูฟ้าว่าเฮ้ยไปแจ้งดำเนินคดีเมียเขาเนี่ยกับตัวเขาเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องถูกเช็คบิลหรือเปล่านะแต่อย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยแค่เด็ดหัวไปนะครับไม่มีอะไรต่อมาแล้วลูกน้องหรือแบ็คข้างหลังไม่เพราะบิ๊กโจ๊กเขาตัวคนเดียว
เหรอคะ
นะครับ